สวัสดีครับ พาเมชิน Channel ครับ หลังจากที่ผมมากดเสาเข็มที่รัชโยธินนะครับผม กดเสร็จไปนะครับ ผมก็รอ ขนย้ายไปหน้างานใหม่นะครับ ในขณะเดียวกันก็ ส่วนประกอบก็เสร็จแล้วครับนี่ จนขึ้น ขึ้นใหม่แล้วนะครับนี่ครับ ประกอบแปลงใหม่แล้วนะครับ นี่ก็ขุดเท footing เรียบร้อยครับ พื้นที่หน้างาน อันนี้ก็ คูหาละ สิบสองถึงยี่สิบ ล้านนะครับ ส่วนเวลเกตก็ก่อสร้างคอนโดเหมือนกันนะครับ ห้องละ สองจุดหนึ่งเก้า สองจุดหนึ่งเก้า ล้านนะครับ เป็นคอนโดสองก้อนนะครับ โอเคครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ